เข้ามาเก็บแม่งยี่ละ
จ้า
ข้าลูกอัน ข้าอีกหน่อยหมอลำมาเก็บแม่งกุดจีพี่น้องเอ้ยมื่อนี้แม่งมันออกเมื่อวานฝนตกแห้ง อ้าลาเขาได้หลายเดี๋ยวจีละ
แม่นจ้า
ลูกข่อยเคยกินบ่กุดจีละ
บ่เคยกิน
บ่เคยกินว่าสั่น <laughs> บ่เคยกินเดี๋ยวยายสิ
บ่เคยกินจนว่าสับสนว่ากินนู่นแดงกับ
อันนี้เขาเอิ่นกุดจีมันเลยตัวดำตัว
กระเจียวใช่ไหม
มันไม่กินว่ามันสิตัวแดงๆตัวละ
สาวเก็บได้อีหินมันสิเหยียบเบิดก้อนนี่นี่ยาย
เฮียนเฮียนเฮียน ย่านจังเลยจังไปหาเหยียบกุดจีบ้านนี่ โอ
เหยียบกับยายสิเก็บ
้ พุ่นได้ไปหาอายพุ่นน่ะ
อ้ายมันหมุนมือ
ได้บ่ไหลล่ะ
อ้าย
โอ้ได้หลายจนเอามาแปะใส่มือเบิ่งกันน่ะ กันน่ะอายเอาใส่มือกันน่ะป๊าดเต็มมือลูกข่อยอยู่พี่น้องโอ้ ใจดำปื้อปื้ออยู่นี่แหละเขาเอิ้นกุดจี้ล่ะ กุดจี้หมุมตัวอาย
ได้ห้าตัวไง
ตัวใหญ่
สี่
โอ้อันนี้กุดจี้มุม จ้า
จ้าคุณลูก
ข้าวเก็บจังไว้กัน
ปลา
ตายแล้วกินไม่
ไปไปเก็บช่วยพี่
สล็อต
อาบน้ำ
หน่อยค่ะลูกไป
หนูหนูกลัวมันกัดอ่ะ
อายเอ้ยแม่สิน้ำไปเบิ่งไหนน้อ
มันจมมันจัด
นี่ได้ตัวใหญ่สองตัว
มืออยู่อุดร
ปาด
ตัวนี้สองตัว
มันจะหยุมมือนะ
เอาจอยครับ อายไม่เก็บซอยแม่แม่ละ
มันใจไม่ถึงมันเจ็บมัน
โอ้มันใจมือจนว่าเจ็บเบิ่งในพี่น้องใจบุ้ยบินอยู่บนน่ะ พุดเจ้ เต็มคักเต็มแม่ยุ่มยุ่มอยู่ ไปเก็บหลายหลักเลยนี่อายมาแต่ทางไหนนี่เก็บมาคือได้หลายแท้ละ
เจ๊มาจะห้องอันหนาเฮียนไอท่าน
ไหนเฮียยายนั่น
โอ้ทางวัดคุณบ่
ไอ้ทอ เฮียยายนั่น
โอ้ยไอ้ส้มมาสั่น โอ้มันหลายอีหลีตัวนี้
เออแตก
พี่น้องเออเดี๋ยวแม่เก็บเป็นคุกกี้ กับนางเอกหน่อยอ้าอาย ถ้าเราหาที่รถรอเล่นเขาก็จะมาพ่อเมียเราบ่ละเก็บบ่หมดดอกมันหลาย
แม่จ้ะ
เออ โอ้มันหลาย มาสิเฮาอาย มาหาคุกกี้สิในเบิ่งเบิ่งแน่นะ
มันหมุนมือ
มันหมุนกับใส่มันหมุนนี่ถึงตำหลายมาได้ที่มันหมุน โอ้ย มันหมุนมือเวลามาใส่เสียไปตำโดนอันนี้เขาอันนี้อันนี้ก็นี่ไอ แต่ละแมงเมาก็ปีกเงี้ยว ปีกเงี้ยวแมงเมา
ยายยาย ไม่เอา มันเหมือน
ไปลาเก็บเอาได้หลายแล้วเขากับเมียจนตัว อืมรวยรถมา อายที่ไปทางพี่วะละ ฮะ
ยายออกมาจอดรถไฟ
ใช่ล่ะ เอาพีกรถเอาพีกรถเฮียนเอาพีกรถ <laughs> โอ้ยมาเก็บเนี่ยกุดจีกับนางเอกหน่อย อาอายพี่น้องเอ้ยถ้าเล่าหารอเล่นมาลาพีกรถพีกรถ พีกรถรถสิแว่ใจ อาอายมันสิแว่ใจละ <laughs> ไปเลยไปเลย มาหาเก็บกุดจี้ มาหาเก็บกุดจี้เอาเรื่องด้วยละ ได้จังไร พาหายมาเก็บกุดจี้ เราอยากได้แม่พากันมาแต่ใส่นอ จ้า
อืม อ๋อ
กุดจี้หมุมตัว อ่าอยากเก็บเลยพาเรามาเก็บ
หนูนึกว่ารถขวมเมื่อใด
เดี๋ยวหัวทาแล้วเดี๋ยวสิโทรมาถึง
จ้า มันหมุนเมื่อกับว่าทีมใจครูเนาะโอ้ยยังมันดีเนาะล่ะเนาะที่รถผ่านมากกับมาถาม
ทำไมไป
พระเอกโอ๊ตเจ้านี่เป็นผู้ขับรถจีละ เจมอนอ้วนกุ้มจะพากันไปใช้ล่ะ
ไปซื้อดอกไม้แม่
จ้าจ้า พาด สาวจงอางจะไปใช้ละล่ะ มาเก็บกุดจี สวัสดีจ้าเด้อพระเอกนกพระเอกพิรศักดิ์เด้อล่ะเด้อ พาเรามาเก็บกุดจี้ไหมล่ะ พาลูกจ้าพามาเก็บกุดจี้
นี่เมื่อหมดตัว
มาหมดปวดมึงอย่างว่าหันไปหอดผมว่ายังไงไปเลย
กัดลูกดิ
อยากได้กุดจี้พนาพามาเก็บกุดจี้
เป็นไงว่าพี่พูดยังไม่ได้เลย ทีนี้คือโอ้ยกินได้จังเลย
ท่านได้สูงเนาะอาย
ยิ้มเบิง
ไปไปขอบคุณมากเด้อรถพระเอกนกคนสิไปใส่เนาะพอจ๋านี่เนาะ
เราอยู่กับยายนะ
อายสิขับรถจีละ ว้าดูเขาจะมาเก่งแต่อย่าขับรถพะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีหลาอย่าขับรถ
หันซ้าย
มันจะไปวะล่ะ
ถอยบัดนี้
เอาเอาไปไปไปโอ้ยหาเลี้ยวหลังอยู่โอ้
ไปแล้ว
ยหัวก็สิขับก็ทำมาสิเก่งเถอะเนาะ
เออมามาบัน
ไปไปผู้โดยสารก็ได้เต็มรถเข้ามาเก็บแม่งอีหลา
จ้า
ข้าลูกอัน ข้าอีกหน่อยหมอลำมาเก็บแม่งกุดจีพี่น้องเอ้ยมื่อนี้แม่งมันออกเมื่อวานฝนตกแห้ง อ้าลาเขาได้หลายเดี๋ยวจีละ
แม่จ้า
ลูกข่อยเคยกินบ่กุดจีละ
บ่เคยกิน
บ่เคยกินว่าสั่น บ่เคยกินเดี๋ยวยายสิดิ
บ่เคยกินจนว่าสับสนว่าที่นู่นแดงกับ
อันนี้เขาเอิ่นกุดจีมันเลยตัวดำตัว
กระเจียวใช่ไหม
มันไม่กินว่ามันสิตัวแดงๆตัวละ
ฝากเก็บได้อีหินมา